สวัสดีครับวิน จะมานำเสนอ น้ำ อิตาเลียนโซดา วันนี้จะทำแดงโซดานะครับ ทำแดงโซดา ใช้ปริมาณโซดาแบบสูตรของวินวินนะครับ แบบสูตรของวินวิน ปริมาณโซดา 180 ml นะครับสมมุติอันนี้โซดา 180 ml นะครับแก้วนี้ น้ำแดง 60 ml ครับ เดี๋ยวจะเทใส่แก้วนี้นะครับ 60 ml ใครชอบหวานน้อยก็ลดปริมาณลงนะครับ ดึกแล้วนะครับตอนนี้ ประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มนะครับ วันที่13 เดือน 6 67เราก็ชง ปริมาณน้ำจะได้ประมาณนี้นะครับ น้ำแดงจะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับน้ำเชื่อมแดง ใช้โซดาชงนะครับใครชอบหวาน ก็เพิ่มหวานครับ ถ้าใครชอบมะนาวใส่ครับเติมมะนาวครับแล้วใครที่ชอบน้ำแข็งน้ำแข็งครับอันนี้โซดาแช่เย็นมาครับ แต่น้ำแดงน้ำเชื่อมไม่ได้แช่นะครับ ก็จะเย็นจากน้ำโซดา ใครมีความสุขในการทานครับ Happy You Meal ขอให้มีความสุขในการทานครับสวัสดีครับ
ปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบผู้ไรเศร้ามอง ถึงจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น